สวัสดีค่ะ ตอนนี้พิมพ์อยู่ที่วัดกลางสวนนะคะ แถวปู่เจ้าสมิงพราย เดี๋ยวพิมพ์ก็จะพาไปวัดด้านในเลยนะคะ วัดกลางสวนนะคะสร้างในสมัยรัชกาลที่ 2 หลังจากการสร้างป้อมปู่เจ้าสมิงพรายแล้ว บริเวณแถวนี้นะคะ ก็ได้มีการเกณฑ์ชาวมอญเนี่ยให้มาประจำป้อมปู่เจ้าสมิงพรายในการดูแลรักษาป้อมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยชาวมอญก็ได้มีการสร้างวัดขึ้นมา ชื่อว่าวัดแพโม่ง เป็นภาษามอญนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความเจริญเกิดขึ้น ได้มาอยู่ประจำป้อม ก็ได้มีการปลูกผักผลไม้กันเยอะมาก ชื่อก็เลยเปลี่ยนมาชื่อว่า วัดกลางสวนค่ะ เดี๋ยวไปไหว้พระประธานในอุโบสถนะคะ ที่วัดกลางสวนกันค่ะ ไปค่ะ ตามพิมพ์มาเลยเข้าไปในอุโบสถกันค่ะ พิมพ์ก็ได้กราบไหว้หลวงพ่อพระประธานในอุโบสถเรียบร้อยแล้วนะคะ วัดกลางสวนนะคะ จะมีวัฒนธรรมประเพณีผสมผสาน ระหว่างชาวไทยกับชาวมอญเราจะเห็นได้เลยนะคะ ที่วัดกลางสวนเนี่ยก็มีสัญลักษณ์ของรูปหงส์ชาวมอญนะคะ วัดกลางสวนนะคะ จะติดกับสถาบันราชประชาสมาสัย ซึ่งอยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยามีศาลปู่เจ้าสมิงพรายด้วยนะคะ วันนี้นะคะพิมพ์ก็ได้พามาเที่ยวไหว้พระที่วัดกลางสวนนะคะ ก็ยังไงแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ในการดู YouTube ช่อง KwanPimFreedom ยังไงวันนี้บ๊ายบายค่ะ